ความเงียบสงัดของคลองส่งน้ำยามค่ำคืน มีเพียงเสียงแมลงและน้ำไหล ชาวบ้านที่ออกมาวางลอบดักปลา เห็นเงาตะคุ่มๆทิ้งถุงดำขนาดใหญ่ลงน้ำ ก่อนจะพบนิ้วมือมนุษย์โผล่ออกมา หมวดเคนและจ่าแจ๊สมาถึงที่เกิดเหตุ พบว่าเหยื่อคือน้องบาส เด็กวัยรุ่นเรียนดี แต่ที่ศพกลับไม่มีรอยแผลจากการถูกทำร้ายชัดเจน นอกจากรอยจุดเลือดเล็กๆ ที่หลังใบหู
สวัสดีครับ ผมคือผู้หมวดเคน และนี่คู่หูผมจ่าแจ๊ส เราทั้งคู่จะอาสาพาเพื่อนๆ ไปรับฟังคดีสยองคลองส่งน้ำ ความลับใต้ผิวน้ำที่น้องบาสต้องแลกด้วยชีวิต เรื่องราวจะเป็นอย่างไรไปรับฟังกันครับ แสงไฟจากไฟฉายกระบอกยาวในมือของหมวดเคน กวาดผ่านผิวน้ำนิ่งสนิทของคลองส่งน้ำ แสงนั้นสะท้อนเงาวับวูบวาบไปมา ก่อนจะไปหยุดกึกอยู่ที่ถุงดำปริศนาที่ลอยปริ่มน้ำอยู่ริมตลิ่ง กลิ่นคาวเลือดจางๆ ผสมกับกลิ่นโคลนสาบสางลอยมาเตะจมูก หมวด ดูนี่สิครับ เสียงของจ่าแจ๊สดังขึ้น ปกติแกเป็นคนตลก แต่น้ำเสียงในตอนนี้กลับแหบพร่าและเต็มไปด้วยความเคร่งเครียด จ่าแจ๊สชี้ให้ดูที่รอยแยกของถุงดำ ตรงนั้นมีนิ้วมือซีดเผือดโผล่ออกมา แต่มันไม่ใช่แค่นิ้วธรรมดา เพราะที่ปลายนิ้วนั้นมีรอยจิกเกร็งจนเล็บแทบหลุด เหมือนเจ้าของร่างกำลังพยายามไขว่คว้าหาอากาศหายใจเป็นครั้งสุดท้ายก่อนจะสิ้นลม
เมื่อเจ้าหน้าที่กู้ภัยลากถุงขึ้นมาและรูดซิปเปิดออก ความจริงที่ปรากฏตรงหน้าทำให้หมวดเคนถึงกับต้องขมวดคิ้ว เหยื่อไม่ใช่คนพเนจรหรือนักเลงจากไหน แต่เป็นน้องบาส เด็กหนุ่มมัธยมปลายในชุดนักเรียนที่สภาพยังดูเรียบร้อยเกินกว่า จะเป็นเหยื่อของการฆาตกรรมที่ทารุณ หน้าตาสะอาดสะอ้าน เรียนเก่ง เป็นเด็กดีของชุมชน แล้วทำไมมาจบชีวิตในถุงดำกลางคลองส่งน้ำแบบนี้ล่ะจ่า หมวดเคนพึมพำขณะสวมถุงมือยาง แล้วเริ่มสำรวจศพ เขาพลิกตัวบาสอย่างเบามือ สายตาที่แหลมคมเหมือนเหยี่ยวของหมวดเคนหยุดลงที่หลังใบหูขวา ตรงนั้นมีจุดสีแดงเล็กๆ ขนาดเท่าปลายเข็มหมุดเพียงจุดเดียว ถ้าไม่สังเกตดีๆ จะคิดเป็นแค่รอยยุงกัด แต่มันมีรอยช้ำรอบๆเป็นวงจางๆ หัวใจล้มเหลวเฉียบพลัน หมวดเคนพูดขึ้น นั่นคือสิ่งที่คนร้ายอยากให้เราเชื่อ แต่มันมีอะไรมากกว่านั้น จ่าแจ๊สส่งสมาร์ทโฟนที่ใส่ซองซิปล็อกให้หมวดเคน ผมไปเจอตกอยู่ใต้พงหญ้าไม่ไกลจากศพครับหมวด ดูเหมือนจะเป็นของเจ้าบาส แต่มันแปลกตรงนี้ครับ หมวดเคนรับโทรศัพท์มาดู หน้าจอที่ร้าวละเอียดนั้นถูกปลดล็อกทิ้งไว้ และสิ่งที่ค้างอยู่บนหน้าจอคือแอปพลิเคชันแชทกลุ่ม ที่มีชื่อชวนขนลุกว่า The Collector ผู้สะสม ในแชทนั้นไม่มีชื่อจริง มีแต่ codename ข้อความสุดท้ายที่ส่งหาบาสเมื่อ สาม ชั่วโมงที่แล้ว เขียนไว้สั้นๆว่า งานคืนนี้ ถ้าพลาดคือหายไปตลอดกาล พร้อมไหม
หมวดเคนกับจ่าแจ๊สไม่รอช้า พวกเขาบุกไปหาไอ้กระปอม เพื่อนสนิทคนเดียวของบาสในทันที บรรยากาศที่บ้านไม้เก่าๆ ของกระปอมเต็มไปด้วยความอึดอัด กลิ่นบุหรี่จางๆ ลอยฟุ้ง กระปอมนั่งตัวสั่น มือที่ถือแก้วน้ำสั่นจนน้ำกระชอก ทันทีที่เห็นรูปศพบาสที่จ่าแจ๊สวางลงบนโต๊ะ เขาก็ปล่อยโฮออกมาทันที แต่ในเสียงร้องไห้นั้น มันมีความหวาดกลัวบางอย่างซ่อนอยู่ ผมบอกมันแล้ว ผมเตือนมันแล้วว่าอย่าเข้าไปยุ่งกับพวก The Collector กระป๋อมตะโกนออกมาอย่างเสียขวัญ จ่าแจ๊สเดินเข้าไปตบไหล่เบาๆ ก่อนจะโน้มตัวลงไปกระซิบด้วยน้ำเสียงเก๋าเกม กระป๋อม แกไม่อยากเป็นศพรายต่อไปที่ลอยในคลองใช่ไหม บอกจ๋ามา งานพิเศษที่บาสทำคืออะไร กระป๋อมเงยหน้าขึ้นตาแดงก่ำบาสมันอยากได้คอมพิวเตอร์เครื่องใหม่ครับหมวด มันเลยรับงาน งานที่ต้องแลกด้วยความลับ มันบอกว่าแค่ไปส่งของและทดลองอะไรบางอย่างริมคลองส่งน้ำ โดยจะมีเจ้าหน้าที่เขตคอยคุ้มกัน เจ้าหน้าที่เขต หมวดเคนทวนคำ สายตาเขาหันไปมองนอกหน้าต่างที่มืดมิด เบาะแสเริ่มชัดขึ้น บาสไม่ได้ตายเพราะอุบัติเหตุ และไม่ได้ตายเพราะจมน้ำ แต่เขาตายเพราะผลประโยชน์ ในเงามืดที่เชื่อมโยงระหว่างกลุ่มแชทปริศนา กับคนในพื้นที่ที่ไม่มีใครสงสัย จ่า เตรียมตัวให้พร้อม หมวดเคนพูดเสียงเรียบขณะหยิบเสื้อคลุม คดีนี้ไม่ใช่แค่เด็กวัยรุ่นทะเลาะกัน แต่นี่คือการฆาตกรรมที่มีการวางแผนมาอย่างเลือดเย็น และฆาตกรอาจจะเป็นคนที่เดินสวนกับเราทุกวันก็ได้ และนั่นคือจุดเริ่มต้นของการดำดิ่งลงสู่ความจริงที่มืดมิดยิ่งกว่าก้นคลองส่งน้ำในคืนนี้ หลังจากได้กลิ่นตุๆจากปากของไอ้กระปอม หมวดเคนกับจ่าแจ๊สไม่รอช้า พุ่งตรงไปที่บ้านของน้องบาส เหยื่อผู้เคราะห์ร้ายทันที บ้านไม้หลังเล็กท้ายซอยที่ดูเงียบเชียบเกินกว่าปกติ แสงไฟสลัวจากเสาไฟฟ้าข้างบ้านกระพริบติดติดดับดับๆ เหมือนจะบอกว่า ที่นี่มีบางอย่างไม่ชอบมาพากล หมวด ผมว่าไอเด็กพวกนี้มันมีรสนิยมแปลกๆนะ จ่าแจ๊สพูดพลางลงลงจากรถ มือหนึ่งถือไฟฉาย อีกมือหนึ่งกำลังแคะฟันอย่างเมามัน หลังจากเพิ่งซัดลาบเลือดหน้าปากซอยมา ดูถังขยะนั่นสิ สะอาดกว่าจานข้าวที่บ้านผมอีก ใครมันจะขยันทิ้งขยะตอนตีสามถ้าไม่ใช่คนที่มีความลับ หรือไม่ก็คนบ้า จ่าแจ๊สใช้ไม้เขี่ยเขี่ยดูในถังขยะสีน้ำเงินหลังบ้าน ก่อนจะชะงักกึก เอ้า เจอแล้วหมวด แหม นึกว่าจะเป็นจุดหมายรัก ที่ไหนได้ จ่าแจ๊สคีบขวดแก้วสีชาขนาดเล็กขึ้นมา มันไม่มีฉลาก แต่ที่ก้นขวดมีคราบผลึกสีขาวเกาะอยู่ หมวดเคนเดินเข้ามาใกล้ กลิ่นฉุนกึกเหมือนน้ำยาล้างห้องน้ำผสมกับกลิ่นไหม้โชยออกมาจากขวดนั้น สารเคมีควบคุม หมวดเคนพึมพำ นี่มันไม่ใช่ของที่เด็กมัธยมจะหามาเล่นกันได้เองจ่า นี่มันเรื่องใหญ่กว่าที่เราคิดแล้ว งั้นเราไปหาตัวตึงประจำคลองส่งน้ำกันดีกว่าหมวด จ่าแจ๊สยืดตัวขึ้น ลุงหมาย แกเป็นคนเฝ้าประตูน้ำมา สามสิบ ปี หน้าแกนี่นิ่งยิ่งกว่าศพบาสอีกนะ ผมไปสืบมาละ แกเกลียดเด็กวัยรุ่นเข้าไส้ ใครมาเบิ้ลรถแถวนี้ แกด่ายันโคตร ทั้งคู่เดินทางมาถึงกระท่อมริมคลองของลุงหมาย บรรยากาศรอบข้างวังเวง มีเพียงเสียงน้ำไหลผ่านประตูระบายน้ำดัง ซ่า ซ่า เหมือนเสียงกระซิบของคนตาย ลุงหมายนั่งอยู่บนแคร่ไม้ไผ่ มือข้างหนึ่งถือบุญขี้โย อีกข้างรับมีดพร้าเล่มยาว แสงไฟสลัวจับไปที่ใบหน้ากร้านแดด และดวงตาที่ขุ่นมัว ลุงหมาย สบายดีนะ จ่าแจ๊สเปิดฉากทักทายด้วยรอยยิ้มกวนๆ เห็นว่าช่วงนี้คลองสะอาดขึ้นเยอะเลยนะลุง โดยเฉพาะถุงดำใบใหญ่ ๆ ที่ลอยมาเมื่อคืน ลุงพอจะรู้อะไรบ้างไหม ลุงหมายไม่ตอบ แกพ่นควันบุหรี่ใส่หน้าจ่าแจ๊สจนจ่าแกล้งไอคอกแคก ตำรวจมาหาถึงที่ มีธุระอะไรก็ว่ามา อย่ามาเล่นลิ้น ข้าไม่ชอบ งั้นเข้าเรื่องเลยนะลุง หมวดเคนก้าวออกมาข้างหน้า สายตาจ้องเขม็งไปที่ราวตากผ้าหลังกระท่อม เสื้อกั๊กสะท้อนแสงตัวนั้น ทำไมมันมีรอยปื้นสีคล้ำๆ เหมือนคราบเลือดล่ะครับ แล้วถ้าผมเดาไม่ผิด กลิ่นที่ลอยออกมาจากกระท่อมลุงตอนนี้ มันกลิ่นเดียวกับที่ผมเจอในถังขยะบ้านบาสเป๊ะเลย
วินาทีนั้นเอง ลุงหมายทิ้งมีดพร้าลงพื้นสังกะสีดังเคร้ง แกไม่ได้หนี แต่สายตาแกหลุกลิกมองไปทางป่าหญ้าข้างกระท่อม ทันใดนั้นพรึบ เปลวไฟลุกโชนขึ้นจากกองเศษไม้หลังกระท่อม มีใครบางคนแอบซุ่มอยู่ แล้วจุดไฟเผาหลักฐาน เฮ้ย หนีไปนั่นแล้วหมวด จ่าแจ๊สตะโกนเสียงหลง พร้อมกับกระโดดข้ามแคร่ไม้ไผ่แบบลืมอายุ ไอ้เสือ หยุดนะโว้ย นี่จ่าแจ๊สสายสืบหน้าหยกนะมึง หมวดเคนพุ่งตัวออกไปก่อนใครเพื่อน เขาไล่กวดเงาดำที่วิ่งฝ่าดงหญ้าคาไปอย่างรวดเร็ว เสียงฝีเท้าเหยียบใบไม้แห้งดังกรอบแกรบ แข่งกับเสียงหัวใจที่เต้นรัว เงาดำนั้นว่องไวมาก มันกระโดดข้ามรั้วลวดหนามไปได้อย่างเชี่ยวชาญ หยุด หมวดเคนตะโกน พร้อมกับชักปืนพกออกมาเล็งขึ้นฟ้า แต่คนร้ายอาศัยความมืดและความชำนาญพื้นที่ มุดหายเข้าไปในพงหนาม หมวดเคนหยุดยืนหอบหน้าพงหนาม เขาไม่ได้ตามต่อเพราะมันอันตรายเกินไปในความมืด แต่ที่พื้น เขาสังเกตเห็นบางอย่างตกอยู่ มันคือเข็มฉีดยาขนาดเล็ก ที่ยังมีน้ำสีใสหลงเหลืออยู่ครึ่งหนึ่ง และที่สำคัญที่สุด มันมีกลิ่นมิ้นท์จางๆลอยออกมา หมวด หมวด จ่าแจ๊สวิ่งกระเหิดกระหอบตามมา สภาพคือหน้าคลุกฝุ่น เสื้อกั๊กติดเศษหญ้าเต็มไปหมด มันไปทางไหนแล้วหมวด โห วิ่งไวยังกับพอลวอล์กเกอร์กลับชาติมาเกิด ผมเกือบตะครุบหางมันได้แล้วเชียว หมวดเคนหันมามองจ่าแจ๊สแล้วยื่นเข็มฉีดยาให้ดู มันหนีไปได้จ่า แต่มันฉลาดน้อยไปหน่อยที่ทิ้งลายเซ็นเอาไว้ กลิ่นมิ้นท์จ่าแจ๊สก้มลงดม แล้วทำหน้าเหยเก๋ นี่มันยาเสพติดหรือลูกอมฮอลครับหมวด แต่มันคุ้นๆนะ เหมือนผมเคยได้กลิ่นนี้จากใครสักคนในโรงเรียนตอนที่ผมไปจับเด็กโดดเรียนคราวก่อน หมวดเคนหรี่ตาลง ความคิดในหัวเริ่มประติดประต่อภาพฆาตกรที่แท้จริงได้ทีละนิด ลุงหมายอาจจะเป็นแค่คนเก็บกวาด แต่คนที่เป็น The Collector จริง ๆ มันอาจจะอยู่ใกล้ตัวพวกเด็กๆ มากกว่าที่เราคิด จ่า พรุ่งนี้เราจะไปโรงเรียนกัน เตรียมชุดข้าราชการให้พร้อม เพราะเราจะไปคุยกับคนดีประจำตำบลกันหน่อย
เช้าวันต่อมา แสงแดดส่องสว่างไปทั่วโรงเรียนมัธยมประจำตำบล ดูเหมือนจะไม่มีอะไรผิดปกติ แต่สำหรับหมวดเคนและจ่าแจ๊ส วันนี้คือวันที่พวกเขาจะกระชากหน้ากากฆาตกรที่ซ่อนตัวอยู่ใต้ชุดสุภาพ หมวด ดูสภาพผมด้วย ชุดกากีตัวนี้เมียผมรีดชุดกลีบงง บาดหน้าคนได้เลยนะเนี่ย จ่าแจ๊สพูดพลางขยับปกเสื้อที่อยู่จะรัดคอแกไปหน่อย แต่ไอ้กลิ่นมิ้นท์นั่นน่ะ ผมนึกออกแล้วหมวด มันไม่ใช่ลูกอม แต่มันคือสเปรย์ดับกลิ่นปากที่พวกครูชอบใช้กัน โดยเฉพาะพวกที่แอบสูบบุหรี่หลังโรงยิม หมวดเคนพยักหน้า สายตาคมกริบกวาดมองไปที่สนามฟุตบอล สารเคมีที่เราเจอคือสารที่ใช้สกัดยาเสพติดชนิดใหม่ที่เรียกว่าไอซ์มินต์ มันอันตรายตรงที่ฆาตกรใช้วิธีฉีดเข้าเส้นเลือดฝอยหลังใบหู เพื่อให้เหยื่อช็อกตายเหมือนหัวใจล้มเหลว บาสไม่ได้แค่ส่งของ แต่บาสกำลังจะกลายเป็นหนูทดลองตัวใหม่ การจะจับปลาใหญ่ต้องใช้เหยื่อที่ล่อตาล่อใจ จ่าแจ๊สรับหน้าที่เป็นตัวเปิด เขาเดินดุ่มๆเข้าด้วยในกลุ่มเด็กนักเรียนที่กำลังนั่งเล่นอยู่ใต้ถุนอาคาร ก่อนจะตะโกนเสียงดังเหมือนจงใจให้คนทั้งตึกได้ยิน เฮ้ย พวกเอ็งรู้ข่าวยัง ไอ้กระปอน เพื่อนไอ้บาสน่ะ มันสารภาพหมดเปลือกแล้วนะเว้ย จ่าแจ๊สป่าวประกาศพลางทำท่าแคะหู มันบอกว่ามันเห็นหน้าคนร้ายชัดๆ ตอนที่แอบดูอยู่ริมคลอง ตอนนี้หมวดเคนกำลังพามันไปซ่อนตัวที่บ้านพักครูเก่าท้ายโรงเรียน ใครอยากรู้ว่าฆาตกรเป็นใคร คืนนี้รู้กัน เด็กๆ เริ่มซุบซิบกันไปมา หมวดเคนมองดูพฤติกรรมของครูแต่ละคนที่เดินผ่านไปมาอย่างเงียบๆ จนกระทั่งสายตาไปหยุดที่ครูพละ รูปร่างกำยำที่กำลังยืนสั่งเด็กให้นั่งที่ แต่จังหวะที่จ่าแจ๊สพูดชื่อกระปอม มือที่ถือลูกนกหวีดของครูพละกลับสั่นเทาอย่างเห็นได้ชัด และเขาก็แสร้งทำเป็นพ่นสเปรย์ดับกลิ่นปาก กลิ่นมิ้นท์โชยมาตามลมทันที
เวลา ยี่สิบนาฬิกา ณ บ้านพักครูเก่าที่ทิ้งร้าง บรรยากาศเงียบสงัดจนได้ยินเสียงจิ้งหรีดร้องระงม รอบข้างเต็มไปด้วยต้นไม้รกคลึ้ม แสงจันทร์เล็ดลอดผ่านรอยแตกของหลังคาลงมาที่เตียงไม้เก่าๆ ซึ่งมีร่างคนนอนคลุมโปงอยู่ จ่า เตรียมตัวนะ หมวดเคนกระซิบผ่านวิทยุสื่อสาร เขาซุ่มอยู่บนเพดานไม้ผุๆของบ้านพัก จัดไปหมวด ผมนอนรอจนเหน็บกินขาแล้วเนี่ย ไอ้กระปอมตัวปลอมคนนี้สวยและรวยแรงนะบอกเลย จ่าแจ๊สที่นอนคลุมโปงอยู่บนเตียงตอบกลับมา แถมยังแอบเคี้ยวถั่วเสียงดังกรอบกรอบ มีเพียงเสียงฝีเท้าเหียบกิ่งไม้แห้งก๊อบแกรบก๊อบแกรบ กึก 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 เสียงฝีเท้าหนักๆ ดังขึ้นที่บันไดไม้หน้าบ้าน คนร้ายไม่ได้เดินแบบแอบซ่อน แต่มันเดินมาอย่างผู้คุมเกม มันรู้ทางหนีทีไล่ดี เอียด เงาดำร่างสูงใหญ่เดินเข้ามาที่ข้างเตียง แสงจันทร์สะท้อนให้เห็นเงาวับของเข็มฉีดยาในมือของมัน คนร้ายเงื้อเข็มขึ้น เตรียมจะปักเข้าที่จุดตายของร่างที่นอนนิ่งอยู่ หยุดนะ หมวดเคนทิ้งตัวลงมาจากเพดาน พร้อมกับปืนพกในมือ ร่างที่อยู่บนเตียงถีบผ้าห่มออกทันที มาเลยเสือ จ่าแจ๊สล่อใส่เดี่ยวมานานแล้ว จ่าแจ๊สกระโดดตัวลอย พยายามจะคว้าตัวคนร้าย แต่คนร้ายไวกว่า มันเบี่ยงตัวหลบ แล้วใช้เท้าถีบจ่าแจ๊สจนกระเด็นไปโดนตู้ไม้เก่าดังโคม โอ้ย หลังจา หลังจะหักไหมเนี่ย จ่าแจ๊สร้องโอดโอย แต่ไม่ยอมแพ้ แกรีบคว้าเบ็ดตกปลาของชาวบ้านที่แกแอบพกมาด้วยเหวี่ยงออกไปทันที คนร้ายพยายามจะกระโดดหนีออกทางหน้าต่าง แต่สายเบ็ดของจ่าแจ๊สกลับแม่นยำอย่างเหลือเชื่อ ตะขอเบ็ดเกี่ยวเข้าที่แขนเสื้อและเนื้อของคนร้ายจนมันเสียหลักร่วงลงพื้น หมวดเคนพุ่งเข้าไปล็อกคอทันที
หน้ากากผ้าสีดำถูกกระชากออก เผยให้เห็นใบหน้าของครูพละ ที่บิดเบี้ยวด้วยความโกรธแค้นและหวาดกลัว กลิ่นมิ้นท์จากลมหายใจของเขารุนแรงจนน่าสะอิดสะเอียน แกฆ่าบาสทำไม หมวดเคนตะคอกเสียงดัง ครูพละหัวเราะหึหึในลำคอ มันรู้เยอะเกินไป มันจะแจ้งตำรวจเรื่องไอซ์มิ้นท์ของฉัน มันต้องตายเหมือนกับทุกคนที่ขวางทาง The Collector เออ แล้วแกก็เกือบฆ่าจ่าหน้าหยกอย่างฉันด้วย จ่าแจ๊สเดินกระเพลกกระเพลกเข้ามาตบกระบาลครูพละไปหนึ่งที หมวด ดูเหมือนเราจะเจอหัวหน้าแก๊งแล้วนะ แต่ทำไมไอ้ครูนี่มันถึงดูไม่สะทกสะท้านเลยล่ะ หมวดเคนขมวดคิ้ว เขาสังเกตเห็นสายตาของครูพละที่มองข้ามไหล่เขาไปทางหน้าต่าง ที่ตรงนั้นมีเงาของใครบางคนกำลังยืนดูเหตุการณ์อยู่ท่ามกลางดงหญ้า เงาที่สวมหมวกปีกกว้างแบบที่ลุงหมายชอบใส่ เรื่องนี้ยังไม่จบจากปลายทางของสายน้ำนี้มันลึกกว่าที่เราคิด ความจริงใต้ผิวน้ำ หมวด ลุงหมาย นั่นลุงหมายนี่วา จ่าแจ๊สตะโกนก้อง พร้อมชี้ไปที่เงาตะคุ่มในดงหญ้าทา ลุงหมายในชุดเจ้าหน้าที่เขตเต็มยศ ไม่ได้วิ่งหนีอย่างคนขี้ขลาด แต่แกกำลังถือเครื่องพ่นสารเคมีกำจัดยุง ซึ่งข้างในนั้นไม่มีใครรู้ว่าบรรจุอะไรไว้ หยุดอยู่ตรงนั้นลุงหมาย หมวดเคนพุ่งตัวออกไปพร้อมปืนในมือ ความกดดันพุ่งถึงขีดสุด เมื่อลุงหมายหันกลับมา แววตาที่เคยขุ่นมัวของแกกลับนิ่งสนิทเยือกเย็นเหมือนน้ำแข็ง พวกแกมาช้าไป ลุงหมายแค่นเสียงหัวเราะแหบพร่า ไอ้ครูนี่มันแค่นักเลงปลายแถว มันแค่คนหาหนูทดลอง แต่คนที่มีสูตรจริง ๆ คือข้า หมวดเคนขยับเข้าไปใกล้ขึ้น ปลายกระบอกปืนนิ่งสนิท ลุงหมาย ลุงไม่ได้แค่ช่วยกำจัดศพ แต่ลุงคือหัวหน้ากลุ่ม The Collector ใช่ไหม ลุงใช้ตำแหน่งคนเฝ้าประตูน้ำ บังคับขู่เข็มให้เด็กวัยรุ่นที่แอบมามั่วสุมริมคลองกลายเป็นเด็กเดินยา และถ้าใครขัดขืน ลุงก็แค่ฉีดสารนั่นใส่ แล้วโยนทิ้งลงคลองเหมือนขยะ เอ้า ลุง ทำไมทำงี้วะ จ่าแจ๊สวิ่งกะเผลกกะเผลกตามมา มือยังถือคันเบ็ดแน่น ผมเห็นลุงมาตั้งแต่ผมบรรจุใหม่ๆ ไม่นึกเลยว่าลุงจะเอาวิชาการเกษตรมาสกัดยาฆ่าเด็กแบบนี้ ลุงหมายไม่พูดพร่ำทำเพลง แกเปิดวาล์วเครื่องพ่นทันที ควันสีขาวขุ่นพุ่งกระจายออกมา หมวดเคนและจ่าแจ๊สต้องรีบหมอบลงกับพื้น จ่าอย่าสูดเข้าไป หมวดเคนตะโกนสั่ง แต่ในจังหวะที่ควันพลางตา ลุงหมายพยายามจะปีนขึ้นเรือหางยาวริมคลองเพื่อหลบหนี
จะหนีไปไหนลุง มาคุยกับเบ็ดสายใยรักของจาก่อน จ่าแจ๊สโชว์ skill ที่ไม่มีในตำราตำรวจ แกเหวี่ยงเบ็ดตกปลาคู่ใจออกไปกลางอากาศ สายเอ็นพุ่งแหวกควันออกไปอย่างแม่นยำ แต่ขอเบ็ดเกี่ยวหมับเข้าที่หมวกปีกกว้างของลุงหมายจนกระเด็นออก เผยให้เห็นบางอย่างที่ซ่อนอยู่ใต้หมวก เครื่องหูฟัง advance ที่กำลังเปิดห้องแชท The Collector ค้างไว้ แต่สิ่งที่ทำให้ทุกคนชะงักคือคำพูดสุดท้ายของหมวดเคน ลุงหมาย ลุงพลาดไปอย่างหนึ่ง หมวดเคนพูดเสียงเรียบขณะเดินฝ่าควันออกมา ลุงบอกว่าบาสตายเพราะหัวใจล้มเหลว แต่ผลชันสูตรจริงที่ผมเพิ่งได้รับทางเมลเมื่อกี้บอกว่าบาสตายเพราะสำลักน้ำ แต่น้ำในปอดของบาสไม่ใช่น้ำจากคลองส่งน้ำนี่ ลุงหมายหน้าซีดเผือด อะไรนะ น้ำในปอดของบาส คือน้ำประปาที่ผสมคลอรีนเข้มข้น ซึ่งมีอยู่แค่ที่เดียวคือ ถังพักน้ำในบ้านพักครูที่เรายืนอยู่นี่ หมวดเคนจ้องหน้าครูพละที่โดนล็อกกุญแจมืออยู่ ฆาตกรที่ลงมือฆ่าคือแก แต่คนที่สั่งให้แกเอาน้ำกรอกปากบาสจนตาย คือลุงหมาย ความจริงถูกเปิดโปง ลุงหมายไม่ใช่แค่คนเฝ้าประตูน้ำ แต่แกคืออดีตนักเคมีในโรงงานที่ถูกไล่ออก แกใช้บ้านพักครูร้างเป็นแลบปรุงยา และใช้เด็กที่ไม่มีทางสู้เป็นเครื่องมือ จบกันทีลุง จ่าแจ๊สเดินเข้าไปใส่กุญแจมือลุงหมายที่นั่งหมดแรงอยู่ริมตลิ่ง ไปปรุงยาต่อในคุกนะลุงนะ ที่นั่นไม่มีคลองให้โยนถุงดำหรอก มีแต่น้ำในถังที่ลุงต้องแบ่งกันใช้นั่นแหละ สายน้ำในคลองส่งน้ำไหลผ่านไปอย่างช้าๆ นำพาความลับอันดำมืดให้หายไปพร้อมกับเสียงไซเรนรถตำรวจที่กำลังดังใกล้เข้ามา
เช้าวันต่อมา หมวดเคนยืนมองชาวบ้านที่เริ่มกลับมาวางรอบดักปลาที่คลองส่งน้ำอีกครั้ง ความน่ากลัวถูกชะล้างออกไป แต่รอยแผลในใจของครอบครัวเหยื่อยังคงอยู่ หมวด วันนี้ไปหาอะไรกินที่มันไม่มีกลิ่นมิ้นท์ได้ไหมจ่าแจ๊สเดินเข้ามาตบหลังหมวดเคนเบาๆ เห็นสีเขียวๆแล้วผมสยองยังไงไม่รู้ หมวดเคนยิ้มมุมปาก เอาสิจ้ะแต่จำไว้อย่างนะ ความจริงมันก็เหมือนน้ำในคลองนี่แหละจ้ะ ถึงลุงหมายจะพยายามกักประตูระบายน้ำไว้แค่ไหน หรือพยายามทำให้มันขุ่นมัวด้วยเลือดเท่าไหร่ สุดท้ายน้ำมันก็ต้องไหลไปตามทางของมัน ความจริงก็ต้องปรากฏออกมาสู่สายตาชาวโลกเสมอ คมบาดใจเลยหมวด งั้นมื้อนี้หมวดเลี้ยงนะจ่าแจ๊สหัวเราะร่วนก่อนจะเดินนำไปที่รถ ความยุติธรรมอาจจะมาช้า แต่มันไม่เคยหลงทาง และสำหรับคลองส่งน้ำแห่งนี้ ความสงบสุขได้กลับคืนมาอีกครั้ง